ก็ฉันรู้ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ และฉันรู้ว่าใจเธอมีแต่เขา ไอ้ยะ เสียงไม่ค่อยดีแต่ได้แล้วเว้ย วันนี้พามาเล ป่าปาล์ม <laughs> ป่าปาล์มเพื่อนครับ <laughs> สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน ความร้อน แสงแห่งสุริยะก็ยังเผาผลาญ สรรพสิ่งไปเรื่อยๆครับ ลากยาวมาหลายอาทิตย์แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปตามกรรมตามวาสนาครับ คนไหนมีแหล่งน้ำดีๆ เกษตรกร ก็พออยู่ได้นะครับสำหรับเกษตรกร แต่คนไหนไม่มีน้ำนี่อับรับ จริงอับรับจริง ใครไม่มีน้ำนี่ นั่นแหละน้ำคือปัจจัยหลักที่สำคัญในการทำเกษตร ที่ใดไม่มีน้ำที่นั่นก็ไม่มีน้ำครับ <laughs> มากล่าวกันเล่นๆครับขำๆ สนุกสนุกกัน พามาชมป่าปาล์มครับ ความชื้นยังพอมีครับป่าปาล์ม ความชื้นเยอะอยู่ ถ้าป่ายางแห้งผิง ไอ้นี่รอกจ้อได้แล้ว รอกจ้อไม่ปลือขายได้ฮะของไม่หัก <laughs> ยังพอขายได้กินราคายังดีอยู่ครับสี่บาทกว่าๆสูงสุดไปสิบสอง สิบสามบาท เมื่อปีก่อนหอยย่าเท่าแก่สวนปาล์มมันเท่าแก่สวนปาล์มชัดเจนเลยเลย แล้วก็หล่นลงมาเหลือสี่บาทหว่าๆ พออยู่ได้พออยู่ได้ครับ มันร้อนอย่างนี้แทงปาล์มรักรถเนี่ยอย่าได้แรงอกแล้ว แต่ว่าช่วงนี้หยุดหยุดแทงโคนเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้หมดก่อน เที่ยวก่อนเที่ยวก่อนเที่ยวจ่ายตังค์ให้หมดก่อนแล้วพอไม่ทางเราก็หลบมาแทงปาล์มสำหรับคนที่ปิดสวนปาล์มนะผมไม่มีอ่ะ อันนี้ต้นมังคุดมาปลูกไว้ในสวนยาง ก็โตดีนะครับมังคุดชอบตอนเล็กตอนเล็กๆมันชอบอากาศแบบอ่าแดดน้อยๆ ถ้าแดดเยอะๆใบไหม้หมด นี่ฮะ ดกดีครับทลายเต็มฮะ ถึงถึงปุ๋ยถึงปุ๋ย <laughs> ปุ๋ยแป้งๆถึงปุ๋ย ของเองไม่ใช่มีนี่มาอะไรของเพื่อน ไม่ร้อนๆเดินป่าปามั่งเดินได้บ้าง อยู่ในร่มไม่ไหวในห้องไม่ไหว มาออกกำลังกายอะเดินออกมา นี่รอกโจ้แล้ว <laughs> ก็แบ่งปันกันไปแบ่งปันกันไปมันปลือกันมั่งอะแต่แต่อื่น ฝนตกมั่งไหม อืมข้าราชการไม่ปลือเท่าไรเลยมีเงินเดือน เกษตรกรเพียวๆ อืมลำบากครับตอนนี้ลำบาก แต่ก็ต้องอดทนนะครับ ปีไหนพลุกแล้วได้แรงอก <laughs> ชีวิตมีผิดหวัง สมหวังมั่ง ปะปนกันไปครับ เหมือนกับเกษตรกรแหละ ปีไหน โอเคมันก็สุดยอดเลยครับ ปีไหนไม่โอเคก็สุดยอดเหมือนกันครับ <laughs> อยู่ให้เป็นอยู่ให้ได้อยู่ให้บาย มีกินมีกายอย่าเจ็บอย่าไข้ พอครับ พอครับ เหลือตังค์ไว้ทำบุญบ้างก็โอเคแล้วชีวิตแค่นี้เลยครับอย่าสนใจมันมาก สนใจไปก็ น่าเบื่อ เพราะมันมันทำอะไรไม่ได้ เหมือนกับต้นมังคุดต้นนี้เลยครับเลตายเหี่ยวแล้ว <laughs> ซื้อของผมมาวันก่อนหกสิบกว่าต้น ตอนนี้ผมมาเช็คดูแล้วเหี่ยวได้หลายต้นแล้ว ถ้าฝนมาสักหงานี่น่าจะรอด แต่ถ้าฝนไม่ตกนี่ น่าจะ เรียบร้อยเดสทรมอรี่ <laughs> ไม่ปลื้อมาซื้อใหม่มาซื้อใหม่ ผมมีสเปรย์ไว้เยอะ ธรรมดาแล้วครับ อากาศมันร้อนก็จะไปร้อนตามอากาศครับ ขออย่างเดียวให้ในเป้ามีตัง ก็พอแล้ว แต่ผม <laughs> ไม่โชคดี นี่นี่อีกสองสามวันได้ขายกี่อย่างแล้ว ถ้าให้ได้แรงอกมาเลยสวนปาล์มเพื่อนถึงนั่งมองเห็นอนาคตเลย อีกไม่กี่วันนี้ได้เบี้ยแล้ว <laughs> เนี่ยบ่อปลาผมผมเลี้ยงไว้ปะนั้นแหละเลี้ยงไว้แลเล่นนี่ มันตัวใหญ่ๆอย่างนั้นแหละปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมโอ้มีครบของผมมีเยอะ แต่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้นั้นหรอกสงสารมันครับ ให้อาหารมันทุกวัน แต่วันเย็นนี้ไอ้ยาน่าจะสักตัวแต่ว่าปลาดุกกันนะเอามาใส่ที่ มาแกงใส่กะทิแล้วก็ใส่ใบราปากพก แกงให้เผ็ดสักอีกแล้วร้อนพันนี้เนาะอย่าได้แรงอกนี่โอ้ได้สองเป็กเสร็จมาหวดสักสามโคม